ดูตื่นเต้นนะ
ดีใจแทนด้วยใช่ในแบบ ฐานะคนไทยด้วยเพราะว่าเราก็ทราบมาว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหมือนเหรียญแรกของ เทควันโดไทยในการแข่งขันโอลิมปิกด้วยเป็นเหรียญที่ 10เหรียญที่10ของประเทศไทย
อืม
ในการแข่งขันโอลิมปิกใช่ก็ดีใจเดี๋ยวผมได้ข่าวมาว่าเขาให้พี่เขาไปสัมภาษณ์มาว่าแบบอยากกินแบบพิซซ่าอยากกินอะไรนู่นนี่นั่นเยอะมากเพราะว่าตอนที่ไปโอลิมปิกตอนไปแข่งที่ญี่ปุ่นแบบว่าต้อง เหมือนคุมน้ำหนักอะไรอย่างนี้คุมอาหารใช่ฮะกลับมาก็ อยู่บ้านก็สั่ง Delivery มากินให้เต็มที่เลยนะครับให้แบบ คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้พยายามทำไปก็ ให้รางวัลกับตัวเองครับผมแล้วก็ ขอบคุณเราในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็แบบ ดีใจดีใจมากๆครับที่ได้เห็นการ